สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ สี่คู่เด่นนะคะกับสี่คู่ชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะพี่น้องเอ่อเรามาสรุปพร้อมกันนะคะเจ็ดสองนะคะพี่น้องเจ็ดสองนะคะมานะคะมาตัวกลับเนาะเจ็ดสอง สองเจ็ดทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งนะคะ ส่วนล่างเจ็ดเก้านะคะเสียดายแอดมินเอาเจ็ดสี่นะคะไม่มาหลุดนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะจับเจ็ดมาแต่ เจาะไม่เข้าเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนน้อยพิเศษนะคะสี่ศูนย์นะคะจับสี่มาได้สามคู่นะคะแต่ว่าเจาะ ศูนย์ไม่ได้เข้านะคะพี่น้องเสียดายนะคะเจาะสี่ไม่เข้านะคะไม่งั้นมาตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนหกศูนย์นะคะก็ไม่มีเลยศูนย์วันนี้ น้อยปกติแปดเก้านะคะแปดเก้าก็ไม่ได้เอามานะคะ ส่วนล่างปกติหกศูนย์ก็หลุดนะคะไม่มีนะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องไม่มีนะคะหลุดไปนะจ๊ะแอดมินจับหนึ่งมาได้แค่สามคู่นะคะก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกนะคะ หลุดไปนะคะส่วนหนึ่งหกนะคะมานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะพี่น้องก็ยินดีพ่อแม่พี่น้องเอ่อแอดมินก็ ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปเนาะ ได้ตัวที่แอดมินเน้นให้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่เนาะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเอ่อ เราเข้ามาแค่สองนอยนะคะนอยเฉพาะกิจมาบนนะคะนอย วี ไอ พี มาล่างนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินจะให้แนวทางไปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งของเราก็จะมี สี่ หนึ่ง เก้า หกนะคะสายวิ่งนะคะ สายวิ่งของเรานะคะส่วนตัวเด่นสี่คู่นะคะแอดมิน บวกลบคูณหารมาได้นะคะก็จะเป็น เก้า สาม เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์นะคะ ส่วนชุดกัน ก็จะมี สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แล้วก็จะเป็นหก ศูนย์นะคะ ชุดกันของเรานะคะ ตัวตัวที่แอดมินชอบนะคะตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะก็จะเป็น เก้า สามนะคะ เป็นเก้า สาม สอง สาม หก ศูนย์แล้วก็ เก้า สองนะคะ เดี๋ยวหาตัวแถมอีกคู่หนึ่งดีกว่า สอง เจ็ดนะคะตัวนี้แถมให้เนาะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับนะคะแคปไว้จดไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าสี่คู่เด่นนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า